สวีดัสสวัสดีครับผมพบกับผมเซียโอ ริงสะนะครับผมวันนี้ก็มีอาวุธด้วงนะครับเข้ามาแล้วนะครับผมผมก็ทำการสุ่มด้วงไปเมื่อไม่กี่วันก่อนแล้วก็มีอาวุธด้วงตามเข้ามาติดๆเลยนี่ครับผมดุ้นอาชูราครับผมไม่ใช่ละไอสัตว์นี่มันเขาอาชูราครับผม now open นะครับเราจะไปทำการสุ่มหาอาวุธสามดาวกันเลยนะครับด้วงผมตอนนี้ครับปั้นไปที่พลังสองล้านสามนะครับผมเลเวลแปดสิบเก้าคือเลเวลผมอยู่ที่เก้าสิบนะครับปั้นมาที่เลเวลแปดสิบเก้าก็ใกล้ๆเคียงกับเลเวลตันแต่ตอนนี้นะผมเลือดอยู่ที่สามล้านหนึ่งนะเซตที่ใส่นะผมเป็นเซตคลาคลาผม speed หนึ่งชิ้นครับผม เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์สามชิ้นนะการ์ด buff นะสีส้มสองชิ้นนะครับผมเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็สีม่วงหนึ่งชิ้นนะผมเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์เราจะไปลอง damage สำหรับด้วงที่ยังไม่ได้อัพอาวุธสามดาวกันนะครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องเอาด้วงเข้าทีมก่อนนะโอเค เอาประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นคอคอนี้ก็แล้วกันนะครับผม คอยุงก็พอ ลองกับใครดีล่ะฝ้ายเดอะคิงดีไหมสอบสายประจำห้องเอ้ยประจำช่องผู้ใดผู้ใดไปลองกับคุณโคล่าก่อนดีกว่านะมันยังไม่เปิด auto นะครับโอเคจักรพรรดิเด็กผมรัวแขนอลหม่านไปนะครับผมใส่ด้วงเข้าไปเลย เปิดอันนี้ดีกว่า เพื่อความหล่อเท่นะฮะ ว้านะครับสะท้อนมาสามแสน ตีไปเลยครับโซนิกซาว เฮ้ย บึ้มเอาไอ้เหี้ยกูลืมไปลืมไปว่าต้องต้องเหลือลูกไฟให้ด้วงนะครับเอาใหม่เอาใหม่ขอเปลี่ยนคอดีกว่าเป็นคอจักรพรรดิเด็กก็แล้วกัน โอเคลองกับคุณโคล่าใหม่ครับผมเด็กดอกตีธรรมดา ยึบโซนิกตีธรรมดาเฮ้ย แสนเก้าสะท้อนมาเจ็ดแสน ulti ของด้วงนะครับผมอาชูล่าโหมดตอนนี้ ulti ของมันนะครับผมจะคิดจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็เปอร์เซ็นต์เลือด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มันไม่มี heal นะครับ ulti ของด้วงในตอนที่ยังไม่ได้อัพอาวุธสามดาวเราจะมาดูนะว่า ulti ในตอนนี้ damage อยู่ที่ประมาณจัดไปเลย ปึ้ม ล้านแปดครับผมหนึ่งล้านแปดแสนครับ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับมาครับอีกครั้งหนึ่งครับผมเหมือนของอะไรวะท่าสายฟ้าของเซนิสึเลยไอตัวของด้วงเนี่ย หนึ่งล้านแปดแสนครับผม damage ตกอยู่ที่ราวๆนี้โอเคเราพอรู้ damage คร่าวๆจากการลองกับโคล่าที่ไม่มีคอบอมนะเดี๋ยวไปลองกับคนที่มีคอบอมก่อนดีกว่าคุณฤดูหนึ่งเกลือสุด คนนี้นะเวลตั้งเยอะแต่พลังน้อยแต่เขาก็มีคอบอมนะผมแต่ก็ น่าน่าลองผมลองดูก่อนสวัสดีเจ้าด้วงร่างหนึ่งเจ้าต้องเจอพี่ใหญ่ข้าแล้วแหละ เจ้าด้วงร่างหนึ่ง เอาฮะด้วงร่างสองต่อยด้วงร่างหนึ่งไปครับเป็น ulti แบบยังไม่อัพอาวุธเฉพาะสามดาวจัดไปครับ ด้วงที่ไม่มีดุ้น ก็ว่าไปสองล้านห้าผม damage อยู่ที่สองล้านห้าครับผมก็รุนแรงใช้ได้เลยทีเดียว หรือว่าที่ตีเข้ายุงน้อยเพราะว่า อ๋อ passive ยุงนี่เองที่มันลด damage ที่ไม่ติดคีเอาล่ะ อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าด้วงเรา ulti เข้าโลบุบอมแล้วก็แรงประมาณไหน เราจะไปสุ่มอาวุธเฉพาะสามดาวของด้วงครับผมเราจะไปดูแอนิเมชันของมันก่อนนะ โอ้โห ก็คือด้วงก่อนที่จะแปลงร่างเป็นอาชูล่าโหมดจะมีอ่าเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เหมือนซุปเปอร์ไซย่าเนี่ยมีลมออกจากตัว เออ สวยนะ แล้วก็มันจะมีแบบอะไรวะเขาเรียกว่าหมอกแถวๆขอบเนี่ย ตอน ulti อะหมอกแดงๆเนี่ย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 เออก็พื้นแตกประมาณนี้นะครับผมผมว่าเท่นะ เออ ผมว่าเท่ดี ซึ่งในการสุ่มเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างวะ โอ้ phase reward phase แรกก็จะได้ตัวนี้ โอเค ก็จะมีของจีนัทอ้าวจีนัทแล้วก็ของใครเนี่ย มีหลินหลิน แล้วก็อะไรใต้ดินใต้ดิน เออไอตัวเนี้ยมีเศษด้วย อุ้ยนี่ของดีของดี ต้องต้องอยากได้ตัวนี้ครับผม สุ่มหีบสุ่มอุปกรณ์สีส้ม ไม่รอช้าครับ เราไปสุ่มกันเลยครับผม ซึ่งในการสุ่มเนี่ยจะใช้ตั๋วอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ใบครับผม อันนี้จะเป็นตัวคลาส เอส เอส อาร์ บวกตัวแรกที่ผมเอาอาวุธสามดาว มาครั้งแรกก็จะได้เป็นชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มสองกล่องนะผม แล้วก็ได้เศษเขามาเศษดุ้นสองเศษไปกันต่อเลยครับ โอเคครับผมรอบนี้ก็ไม่ ไม่ได้อะไรเลย โอเค ไปอีกรอบนึงครับ รอบที่สามโอ้ได้เศษอัชราคาบุโตะมาหาผม รอบที่สามแต่ก็ไม่มีเศษอุปกรณ์มา รอบที่สี่ครับผม รอบที่สี่โอ้ได้มาสี่กล่องครับผม ถือว่าใช้ได้ครับผม รอบที่ห้าครับผม รอบที่ห้าได้เศษอาชูราคาบุโตะมาสองเศษ แล้วก็เฮ้ยใช้ได้ได้มาหกกล่องนะรอบที่เท่าไหร่วะรอบที่หกโอเค รอบที่หกครับผม ได้เศษอาชูรามาครับผม ก็ ก็ถือว่าก็ใช้ได้ก็ก็พอได้อยู่ โอเค รอบนี้ครับผม ได้เศษอาชูระมาสองเศษ แล้วก็ไม่ได้อุปกรณ์สีส้มเลย ถือว่ายังยังยังเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับผม อ่ะเหลืออีกหนึ่งรอบจริงๆด้วย โอเค confirm ไปเลย ได้เศษ เศษดุ้นมาแล้วก็เป็นตัวปลุกตื่นของอาชิระคาบุโตะ แล้วก็เคลมไปเลยครับอย่างแรก Call Power Chest แล้วก็ตัวความทักษะ กล่องโซ่ แล้วก็เอาอะไรอ๋อโอเค มาครับดุนอาชูราโอ้โห ขนาดฮอร์น ถ้าเป็นฮอร์นี่นี่คือจบเลยนะ เป็นดุนจริงๆนะ โอเค เราไม่รีรอรอช้ากันนะ อัพอาวุธสามดาวของด้วงกันเลยนะครับ นี่ enhance นะครับผม หลังจากอัพแล้วนะครับผมเราก็จะโจมตีด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ บวก damage charge ที่เพิ่มจาก เอช พี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือตีทะลุโล่ผูบอมเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด จากนั้นนะครับผมตัวนี้มันจะมีการฮิวเพิ่มเข้ามา มันจะฮิวเท่าไหร่วะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage and effect ultimate skill no cost up to two time per round สองครั้งต่อรอบ อ๋อ ไล่โจมตี สองครั้ง heal himself นะครับผมหมายถึงการฮิวตัวเองอะฮิวเราใช้ทับศัพท์ไปเลยว่า heal นะ heal heal himself heal ตัวเองหนึ่งรอบนะครับผม limit สามสิบห้า max เอช พี heal สูงสุด สามสิบห้า max เอช พี เลยนะฮะ เอาละเราไม่รีรอ อัพไปเลยนะผมพลังขึ้นมา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย กว่าๆแล้วก็ได้ ulti เซนนิสึขั้นสุดยอด ไม่ใช่ละไอสัตว์นี่มัน ulti ด้วง เออนะครับผมเราจะมาดูซิ stat ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะผมมีแค่พลังโจมตีที่ขึ้นมา สองแสนสี่พัน ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ เอาละตั๋วกูเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยอ้าวผมลืมไปเลยนะครับผมว่าผมต้องเอาอาวุธให้คิงนะฮะผมแต่ก็คงต้องเป็นตอน return ก็แล้วกันนะ คงจะเก็บตั๋วไม่น่าทันนะคิง เอ๊ะหรือว่าทันวะ เดือนนี้ซื้อได้หกเดือนหน้าก็ซื้อได้หกเป็นสิบสองก็พอดีว่ะ เออเออพอดีพอดีพอดีเอาละไม่รีรอครับไปลองกันเลยครับผมกับคุณชอมแชมคุณโคล่าอ่าผมเปิดอนิเมะแล้วนะ แต่ทำไมมันยังไม่ขึ้นอ่ะ โอเคซับเบิลอันนี้ผมก็เปิดแล้วนะเออตีด้วงเข้าไปเลย จึ๊ก แสนสองโดนสะท้อนมาสองแสน ฮึบแสนเอ็ด โดนสะท้อนมาห้าแสนเอาล่ะด้วงที่มีอาวุธเฉพาะสามดาว damage อยู่ที่เท่าไหร่ครับเราตียุงไปรอบก่อนอยู่ที่ล้านแปดนะครับผม ตัว สัญญาขั้นสุดยอด โอ้โหสองล้านสามเอาเรื่องเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องนี่คือเอาเรื่องจริง เอ้ย ขึ้นมาประมาณเท่าไหร่วะห้าแสนเออส่วนตัวผมมองว่ามันมันคุ้มนะมันใช้ได้ยาวอยู่นะครับสำหรับด้วงแล้วผมเป็นสายฟรีนะก็คือไม่ไม่น่าจะเหมาะกับปั้นตัว damage ไปแข่งกับสายเติมก็เน้นเป็นตัวที่แบบใช้รับตีนไปเลยดีกว่าเออ ก็น่าจะดีกว่า นะครับ โอเคเรามาลองกับคนที่มีคอบอมกันเถอะเอาสวัสดีเจ้าด้วงร่างหนึ่งดุ้นจะดูเล็กเกินไปนะ ดูดุ้นพี่ซิสัตว์ใจเกเรอีกแล้วเอาละ เราจะ ต่อยด้วงร่างหนึ่งไว้ฮะด้วย damage เท่าไหร่เอ่ย บึ๊บโอ้โหสองล้านเก้าโอ้โหขึ้นมาประมาณสี่แสนด้วยประมาณอ่าผมว่าตอนนี้ยังไม่เห็นผลด้าน damage เราจะไปดูการฮิวกันนะฮะเราจะไปหาท้าสู้กับคนที่แบบว่าตัว top top เลยดีกว่าไม่ไหวมั้ยเฮ้ยเขาจัดทีมพลังสิบเจ็ดล้านน่าจะไหวน่าจะดู performance ของด้วงในการฮิวได้นะครับถ้ามาท้าสู้กับทีมที่เป็นแบบว่าตัว top top ที่เขาแบบจัดการด้วงผมเลือดเหลือนิดเดียว เอาละคอยดูนะฮะ โอเคครับผมหน้ากากหวานใจเกเรมาหนึ่งรอบนะผมตีโดนเกล็ดเลือดด้วงกูไปเยอะชิบหายเลยเอาละครับ บึ้มมาดอกนี้ผมเจ็ดล้านแปดด้วงเหลือเลือดแค่โอ้โหหลอดเดียว ครับ ครับผมด้วงด้วงครับใจเย็นครับด้วง เราจะรอรอดูการฮิวของด้วงนะ อ๋ออย่าตายนะด้วงอย่าตาย เกือบครับด้วงเอาไม่มีลูกไฟใช้เวน โอ้ชิบหายละ เอาใหม่เอาใหม่ไอ้คนไหนเบาๆบ้างวะพลังสักสิบล้านกำลังดีเออคนนี้พอได้เอาละครับทีมกูเร็วกว่าเขาไอ้เหี้ย โอ้โห เขาจัดทีมอะไรของเขาเนี่ย ด้วง ฮึบ อืมเน้นเน้นเลยนะฮะ ฮะ อะไร เมื่อกี้อะไรเกิดอะไรขึ้นอ๋อเกลิวกันชุบตีไปคอมกูก็ตกโอ้โหล้านเจ็ด บึ้มเฮ้ย เหมือน เหมือนว่าด้วงที่ฮิวเลือดไปนะครับผมเลือดที่มันได้ฮิวไปมันจะมาเพิ่มตอนที่เลือดมันลดนะครับ เท่าที่สังเกตนะ ตอนที่ไล่อันติเลือดมันยังไม่ขึ้นอ่ามันจะขึ้นช่วงที่มันโดน damage อ่ะ ผมผมมองว่ามันเป็นอย่างนี้นะ อ่ะเห็นปะเออ แสดงว่าเลือดที่ฮิวมันไม่ได้ฮิวทันทีตอน ulti แต่ว่ามันจะฮิวตอนที่เราโดน damage หรือเลือดเรายังไม่เต็มหลอด เออคอยดูสิ เออน่าจะเป็นผลจาก การฮิวเลือดรอบที่แล้วนะ ด้วงก็ไล่ต่อยเข้าไปทั่วเลยนะครับผมไล่นวดยับยับบึ้มบึ้ม บึ้ม ล้านสอง นวดนวดเบาๆโอ้ไม่เข้าว่ะ นี่ไง เฮ้ย อ้าวเลือดไม่เพิ่ม <laughs> อ๋อเพิ่มแล้ว อะไรวะเนี่ยอ้าวเพิ่มแล้ว เอาละเอาละเอาละโอเค อ้าวเลือดเด้งมาอีกแล้ว เอ๊ะมันเกรียนอยู่นะ แม่งเกรียนอยู่นะเว้ย นี่ เลือดไม่ได้เพิ่มทันทีนะผมแต่จะเพิ่มหลังจากอันติเสร็จแล้ว เป็นเป็น turn ต่อไปไม่ใช่ turn ต่อไปสิ เป็นคิวคิวต่อไปที่เขาได้อ่ะ ได้ตีนะครับ เลือดด้วงก็จะเพิ่ม หลังจากไล่ ulti หลังจากไล่ ulti เสร็จทุกอย่างเสร็จสับปุ๊บ turn ต่อไปเป็นของตัว ราชาใต้ดินอ้าวไม่เพิ่มเลือดหรอเพื่อน เอาใหม่เอาใหม่อ้าวเพิ่มแล้วนี่ ไอเวทแล้วมึงมาเพิ่มอะไรตรง turn ต่อไปวะเนี่ย เพิ่ม turn ต่อไป turn ใช่ turn เดียวกันใน turn เดียวกันใน turn เดียวกันก็เพิ่มนะ เออ ที่อะไรกูงงนะ หลังจากโดน ulti หรือเสียเลือดด้วงก็จะเพิ่มเลือดเองนะฮะ โอเค พอเข้าใจละ ว่ามันไม่ได้เพิ่มทันทีหลังจาก ulti แต่มันจะเพิ่ม ก็ต่อเมื่อเลือดมึงไม่เต็มเนี่ยจบ turn ปุ๊บมันก็จะเพิ่มเลือดให้ตัวเองอยู่แล้ว แต่หลังจาก ulti มันก็จะเพิ่มอีกรอบนึงเนี่ย เต็ม ไอ้ยี่เต็มหลอด อืมอย่างนี้กูก็ไปยืนเดี่ยวเขาได้ง่ายๆเลยดิในดวลเรียวไทม์ เออกูวัดกับใครดีวะคนในกิวก็ได้ปะ ไล่นวดหัวกิวดีกว่าหัวกิวคุณโอเทนจีนะฮะผมออนมาสี่ชั่วโมงที่แล้วขออนุญาตนะครับขอไล่นวดหน่อยครับมาครับ ครับโอเทนจีครับผมคุณหัวกิวที่เคารพรักนะครับ อันติของอะตอมิกมาสี่ล้านแม่งหายไปเลยสองตัวนะโดนสะท้อนไปเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดู อันติ บุ๊บล้านสอง สะท้อนไปเต็มๆเท่าไหร่เอ่ยอ่าสี่ล้าน แม่งจากพันเด็กอันติไปอีก โอเคสะท้อนไป โอเคสองล้านสะท้อนไปเท่าไหร่สามล้านอ้าวหายไปไหนหมดวะ โอเค อันติไปแล้วผมเลือดยังไม่หิวครับผมตอนนี้เลือดยังไม่หิว แล้วก็ โอเคครับผมเด้งขึ้นมาเรียบร้อย เลือดเด้งขึ้นมาครับผม แม็กเอพีเพิ่มขึ้นมาปึ๊บ ตอนนี้เลือดยังไม่หิวครับผมต้องโดนโจมตีไปก่อน ปุ๊บ หิวแสดงว่ามึงก็ต้องกระตุ้นด้วยตีนใช่ไหมด้วงมึงถึงจะหิวเลือด ไอเวน เอ้าไม่หิวอีก ปึ๊บ อ๋อมันไล่อันติแค่ครั้งเดียวครั้งเดียวมันก็เลยหิวแค่รอบเดียว รู้ละ โอเคก็ รวมๆนะด้วงแม่งก็โหดดีนะ ก็รับตีนได้ชั้นยอดเลยแหละเออ อัปเดตพลังทีมหลักกันหน่อยนะผมทีมหลักตอนนี้พลังอยู่ที่ สิบสองล้านเจ็ดแสนนะผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นได้ถึงห้าล้านไหมเอ่ย <laughs> ถึงไหมวะไม่น่าถึงนะผมว่าทีมเยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ ทีมพลังเยอะ ก็น่าจะเอาทีมแบบประมาณนี้นะครับ ในการเล่นจริง แค่นี้ เออสิบล้านก็พอพลังแค่สิบล้านแล้วก็แถวหน้าเออประมาณนี้แค่นี้แหละ โอเคครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมย้ำอีกรอบนะผมผมเป็นสายแม่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ดูจากโบนัสเติมเงินนะผมภูมิใจนำเสนอมากเลย สายฟรีนี่ดันด้นมาถึงตอนนี้ได้นี่คือแบบอาศัยความพยายามอย่างหนักหน่วงจริงๆนะฮะ สุดยอดความหนักหน่วงกว่าจะปั้น บี เอส อาร์ บวกสองตัวตัวนี้ได้นะจักรพรรดิเด็กพลังจะทะลุสามล้านไปแล้วนะ ด้วงยังอยู่ที่สองล้านสามแผนเดือนหน้านะผมผมไม่เอากระบองเหล็กนะผมแต่ว่าผมจะเอาคิงและเกริวผมซึ่ง ตัวดำตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย สองร้อยเจ็ดใบนะผมถ้าเอาคิงไปก็น่าจะเหลือไว้ให้เกริวอยู่นิดหน่อยนะครับผมคิดว่าน่าจะพอนะผมถ้าส่งท้ายเราจะมาเปิดของที่ดองไว้กันนะครับเอาเป็นชุดก้อนสีม่วงแล้วผมขอเป็นโจมตีอัตราคีนะฮะ เอาชิบหายเดฟเดฟไอ้เหี้ยขอเยอะเกินไปเอาขอป้องกันก็แล้วกัน อยากได้ป้องกันมากเลยโอเคป้องกันไอ้เหี้ย เอช พี มาทำไมป้องกันมาดิป้องกัน ป้องกันอี เอ ที เค มาทำไมวะเอ้ยป้องกันนี่ต้องเอาป้องกันป้องกันเปอร์เซ็นต์ ฮึบ เอ ที เค มาทำไมวันนี้ เออ ป้องกันไม่เอาไหมกูหรือวะที่กูอยากได้อ่ะเออ กูกูแก้เคล็ดนะฮะไม่ต้องตกใจ เอาล่ะ ได้กี่อันเอ่ย แม็กซ์ไปเลยนะครับ โอ้โห ได้มาสามได้มาสิบเจ็ดอันเองล่ะ โอเคมา ขอป้องกันล่ะ ป้องกันเซตอะไรก็ช่างแม่ง โอเค สุปละ ป้องกัน อี เอ ดี เค เอามาทำไมวะ เฮ้ย พูดไปทั่วนะฮะ เป็นวิธีการแก้เคล็ดอย่างหนึ่งนะครับผม เผื่อใครอยากลองใช้ก็ลองใช้ดูนะครับ แต่ถ้าใครดวงดีเกินไปนะครับ ก็อาจจะสมพรปากนิดหน่อย Orange Part Soul นะ อ๋อ เลือกโซได้เหรอ เอาล่ะ เดี๋ยวค่อยไปคิดที่หลังนะผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ถ้าถูกใจนะครับคนชมก็ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย จุบุ๋ย